ถ้าความชอบของหนูระหว่างนักแสดงกับนักร้อง หนูชอบ ชอบนักแสดงนะ แต่ว่ามีความฝันว่าอยากเป็นนักร้อง แต่ไม่ได้ร้องเพลงเพราะขนาดนั้นน่ะ เคยขึ้นนะ แต่ว่า มันจะเป็นเพลงแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่ง ก็เลยแบบ โอ้ย ครั้งแรกตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นมาตื่นเต้นทุกครั้ง แต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันยังเป็นในสไตล์เราอยู่ เราเลยยังแบบว่าสามารถ control ตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้
เพลงที่หนูร้องวันนี้นะคะ เป็นเพลงของพี่ต่ายอรทัยค่ะ ชื่อเพลงซังได้ซังแล้วค่ะ อย่างของพี่ต่ายจริงๆเนี่ยจะเป็นดนตรีอีสานเลย แต่ว่าอันนี้จะขึ้นมาแบบเหมือนซีรีส์เกาหลีอะแบบตึ้งดึงตึงตึงอะไรเงี้ยแบบโอ๊ยตายแล้วดูเป็นซีรีส์เกาหลีรักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เทื่อใดเทื่อนั้น ตัวใจว่าให้เศร้า
การซ้อมวันนี้ก็คือคือตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าจริงๆคือร้องลูกทุ่งอะจริงๆยากยากแล้ว แต่ว่าทีนี้มาเป็น อาร์ แอนด์ บี ด้วย คุณครูก็บอกว่าอ้ามันก็คล้ายๆกันนะ อาร์ แอนด์ บี กับลูกทุ่ง แต่ว่า เหมือนเรายังหลุดจากกรอบตรงที่ว่ามันคือลูกทุ่งกับ อาร์ แอนด์ บี เหมือนเรายังแยกตัวเราเองไม่ออก แล้วก็แต่ว่าครูก็มาช่วยสอนเพิ่มนะ แต่ว่าทีนี้พอมาขึ้นเวทีอะเราไม่เคยร้องเพลงกับคนเยอะๆ มีเครื่องดนตรีแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ก็ยิ่งตื่นเต้น
สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
ผมมองน้องกิฟว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนรุ่นใหม่ที่ฟังเพลงเพลงวัยรุ่นเพลงพ็อปเพลง อาร์ แอนด์ บี เพลงเกาหลีเพลงฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยเอาเพลงนี้มาดึงอารมณ์ให้ช้าลงอีก เพื่อว่าจะถ่ายทอดอารมณ์เป็นในแนว อาร์ แอนด์ บี ได้มากขึ้น แล้วก็ดนตรีเนี่ยเราจะเปลี่ยนเราจะไม่ใช้ดนตรีแบบลูกทุ่งเลย แต่การร้องเนี่ยเราจะใช้การร้องแบบลูกทุ่งผสม อาร์ แอนด์ บี แล้วก็พ็อปเพื่อที่จะดึงความเป็นตัวตนของน้องออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุด control เสียงได้ดีที่สุดกับทำนองที่คุ้นเคยมากกว่า
อุ้ยน้ำตาแตกเลย แล้วเป็นคนที่คือเหตุการณ์ก็คือเหมือนเราอะ panic หนู panic มากๆว่าแบบเราจะทำได้ไม่ดีแล้วก็แบบอุ้ยพี่ๆนักร้องทุกคนแบบเก่งมากแล้วแบบอุ้ยทำไมเก่งจังเลยแล้วเรารู้สึกแบบเราไม่เคยมาร้องอย่างนี้ด้วยไม่เคยแบบมาร้องเป็นเวทีที่จริงจังแบบมีคนดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่า panic แล้วก็แบบทำได้ไม่ดีแล้วก็เลยร้องไห้
ด้วยเวลาน้อย แล้วข้อมูลที่จะต้องให้น้องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อย อาจจะดูมีความกดดันสักนิดนึง แต่เขาพยายามปลอบใจกันว่าเอ้ยไม่เป็นไร เรารับข้อมูลในการซ้อมแต่เวลาเราทำจริงอ่ะ เราก็ต้องทิ้งไปบ้าง
ก็เลยร้องไห้แต่แบบว่าพยายามแบบเออเอาออกไปเอาออกไปเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องมาทำต่ออยู่ดีอะไรเงี้ยอืม
เทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจวายเศร้า หัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคักแต่ก็เห็น บ่ได้สักที
จริงๆได้ประสบการณ์มากๆเลยนะหนูว่าแบบว่า ไม่รู้สิไม่เคยร้องเพลงจริงจังแบบแบบนี้แล้วก็มีคนมาโค้ชแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยบรรยากาศหนูว่าวันจริงอ่ะน่าจะสนุกมากๆอ่ะไม่รู้สิแต่แบบหนูก็กลัวว่าตัวเองจะตื่นเต้นอีกนิดนึง
สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อายมา หลอกมาตัว มาเห็นกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
กลัวมากเลยกลัวร้องไห้ตอนร้อง <laughs> แต่ว่าหนูจะพยายามค่ะจะแบบ ให้เห็นพัฒนาการของหนูอืมเพราะว่าจากคนที่ไม่เคยแบบว่าร้องลูกทุ่งมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วมาร้องหนูว่า challenge ตัวเองแล้วก็อาจจะเป็นกำไรให้คนดูก็ได้ค่ะอาจจะเป็นอาจจะเป็นด้วยนะไม่ได้แบบว่าจะเป็นกำไรให้คนดูอาจจะเป็นกำไรให้คนดู
เลยสั่งบ่ได้